เอาลงเลย
อืม
เอาลงพี่น้ามาพี่แล้วพี่มันขึ้นไปยัง ตาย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  เอาเลยเด้อ เอา บังลงเออโอ้ยมึนหมดเลย มา
มุนละมุนแล้ว
มึน มาครับ โอ้ลืมสวัสดีอันสวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์
สวัสดีชาวยูทูบยูคลิป
วันนี้พามาเบิ่งโซนิคหัวโตครับ รีวิวครับรีวิวคือเก่า คันนี้เชียร์ไว้ลงสนามไปเทศกาลโซนิกนะเขามา ฟังเสียงเลยเฮ้ย
เออ
ไปเป็นเอาอันท่านได้ไหมมึงอะอันหอกออกตู้ได้ไหม
โอ้ยออกก็ออกก็เดี๋ยวออกออกไปเลย
นี่ฮะสภาพโดยรวมเลย ขายกันนะครับคันนี้หมื่นสามห้าร้อย ฟังเสียงกันเลย
โอ้ยจำไม่ได้ เอ้ยจำลูกของตาเลย
ไอ้ไปปล่อยรถไปปล่อยรถ
โอ้ย เอ้ย
นี่พี่มา
พอดีรถเลย มาดิ
อ่าแรงเอาเรื่องอยู่ครับ เอาละคันนี้เป็นหัวโตนะครับลูกอย่างบุ้งครับ
โอ้ ตั้งลูกจะคอได้ไหม
เอาคันนี้ก็ แรงเอาเรื่องอยู่ครับมาผมจะพามา เบิ่ง สภาพโดยรวมเลยนี่ครับ เป็น ไล่จากชุดบนเลยครับเป็นปั๊มเวฟร้อยสิบ สายเดิมอันนี้ก็เป็นปั๊มโซนิกจานแต่งครับ เอ่อไอ้แข้งกันเป็นแข้งยิงทรายนะครับนี่แข้งยิงทรายคาบูเอ็นโป เทสด้วยเทียมกับเบิ่งเอาครับ ท่อผ้า ยางลายข้าวโพด ดุมกึ่งเด้อ วงล้อดำบดุ้งบคดอ่าคันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์แต่งแบบธรรมดาไปเลยครับ แรงแน่นอนครับคันนี้ หมื่นสามห้าร้อยครับมีเล่ม พร้อมจวด ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโดเซอร์วิส แล้วช่างหลอผู้ช่วยช่างครับคันนี้แรงแน่นอน ไม่แรงเนี่ยผมการันตียกล้ออย่างเดียว